สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับ MRPH หรือ MRพาหิวอีกเช่นเคยวันนี้ผมมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือแม่จันไม่ได้ไปไหนครับผมไม่ได้ออกไปไหนผมก็เลยสั่งมากินนะครับผมฉีดฆ่าเชื้อก่อนอันดับแรกกลัวครับผม <laughs> โอ้ยระแวงไปหมดเลยชั่วโมงนี้ก็มีเกี๊ยวนะครับผมนี่เกี๊ยว มันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับผม อันนี้คือกากหมูก๋วยเตี๋ยวน้ำตก มาเลยเดี๋ยวให้แฟนแกะครับผมเทน้ำออกก่อนเลย เทน้ำอันนี้คือน้ำกะทินะครับผม น้ำกะทิก๋วยเตี๋ยวแม่จันนี่จะเป็นน้ำกะทินะครับผม ว้าวกินประจำเลยครับผม แซ่บๆชอบมาก ดูดิ ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวว่ะทุกคน ใส่ผักลงไปหน่อยใส่ผักลงไปเลย นั่นแหละเทมาเทมา ว้าว เด็ดปวดๆเลย โอเค นี่ใส่น้ำตาล ใส่ไปเลยชุ่ม ตามความชอบครับผมน้ำส้ม เฮ้ยพริกเผาพริกผัดไม่มีเว้ยอ้วน ว้าวตานี้ไม่มีพริกผัดแย่จัง โอ้โหมาดูสิมาดูมุมสูงเลยทุกคนเห็นไหมทุกคน สุดยอดว่ะ มันข้นๆอ่ะ หมูเปื่อยเห็นนะทุกคนโอ้โห หมูเปื่อย กินกับเกี๊ยวนะนี่เกี๊ยวของเรา โอเคครับผมเดี๋ยวจัดขึ้นโต๊ะเลยดีกว่าไปเลย ผมก็จัดขึ้นโต๊ะเลยนะครับเพื่อนๆ <coughs> มาเลยนะครับผมก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำตก แล้วก็มีครับผมมีผักสลัด นี่ครับผมพิเศษคือนี่ครับผม กากหมูหอมๆ ผมชอบกินเส้นนะทุกคนเป็นเมนูง่ายๆแต่แม่งแซ่บเวอร์ มาเลยมาเลยอย่าลืมกดติดตามให้ผมกดไลค์ให้ผมและกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อนๆเป็นแรงสนับสนุนให้ผมทำช่องต่อๆไปนะครับผม
กินไม่หมด
แฟนไม่เอาหมูแฟนไม่เอากากหมูครับผม ผมก็โรยเลย นี่เลยเลยครับผมอ้วนมาเอาเกี๊ยวไป เกี๊ยว นี่ครับผม เกี๊ยว มันจะเป็นเนื้อหมูอย่างนี้นะทุกคน หมูเด้งหมูเด้ง เห็นไหมหมูเด้งหมูเด้ง จับ ต้องเอื้อมหน่อยนะ มันสูง
เกี๊ยวอร่อยเนาะ
อร่อยมาก มีแห้งครับผมรสชาติมันจะมันๆหวานๆครับผม <coughs> สูตรน้ำกะทิ <coughs> ก็มีพริกปิ้งนะ พริกย่าง ยิ่งจะเด็ดเลยครับผม ผักสลัด งัด เบื้องหมู หมูหลายหลายเจ้านี่ให้โอ้สุดยอด โอ้ <laughs> แซ่บ กินแบบบ่ปากเลยครับผม กินแบบบ่ปากกันเลย เนาะ โอ้โห หยัดเลยครับผม หิวแห้ง เริ่มแซ่บสะใจสะใจ ผมไม่ได้ใส่พริกเยอะนะทุกคน พักหลังนี้กินเผ็ดเยอะแล้วเริ่มรู้สึกปวดท้องเจ็บท้องแสบท้อง ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อย อันตราย มา แซ่บ โคตรกรอบอ่ะทุกคน แซ่บมาก ขออนุญาตด้วยครับผม ขออนุญาตยกซดครับผม คักคัก โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เพียงพอแค่นี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้า ฝากไว้ด้วยนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวเรือ เป็นเมนูที่หยิบจับต้องง่ายครับผม เมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่ง ดูแลสุขภาพนะครับ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ โอ้ แซ่บ ว้าว